ไปทางใดละ
มันต้องไปสนใจมัน
โหอย่างอู้อย่างอันตัวกันก็ลอบก็ลอบแล้วอย่างว่าอันมันนี่อย่างมันนี่อย่าง
สนใจมันยิ่งหยัง คาน อูบจะหูเรื่องฮะอูบหูเรื่อง
เรื่องอะไรอย่างละไม่เป็นเรื่องอย่าง
มันเป็นเรื่องยังอะพี่มันอู้บ่หูเรื่องกูวันน่ะ
ก็หูบอกอู้บอกหูเรื่องแล้วมันเรื่องอะไรอย่าง
พี่หูก็ พี่มาหูตะกายอยู่แต่มันมากี่ปี
แล้วมันเรื่องอะไรอย่างอ่ะ
เฮ้ยก็ถามตัวเก้าก็แล้วพี่
เฮ้ยก็ไพ่กะ
ถามตัวเก้าเลย
โห มาถามพี่อย่างถ้าพี่หูพี่ถามมึงอย่างพี่ถามว่าอีโอเดตมันอู้บอกหูเรื่องมันเรื่องอะไรอย่าง
ก็มันอู้บ่หูเรื่องพี่สาว
ก็มันเรื่องอะไรอย่างอ่ะ
ก็น้องถามกับตึงวันที่อยู่แต่มันมาน่ะ
อ่า
อ่าเวลาพี่อู้กับมันน่ะมันเคยหูเรื่องอย่างห้อง
ก็มาจ้ายบาเดียวเนี่ยหูละว่าอู้บอกเรื่องแต่กูถามมึงว่าเรื่องอะไรอย่างที่มึงเขาบอกอู้กันที่มึงงอนมันเนี่ยเรื่องอะไรอย่างฮะ
มันอู้บ่หูเรื่องพี่สาว
เฮ้ยก็มันเรื่องอะไรอย่างมันก็ตั้งเก้ามาการนึงเรื่องน้องลูกกาดมาเรื่องน้องเอาข้าวฮือหมาเรื่องซักผ้าเรื่องตากผ้าเรื่องล้างห้องน้ำเรื่องอะไรอย่างอ่ะเรื่องกินข้าวเรื่องกินกาแฟเรื่องเกียงกับไปซื้อครัวเรื่องอะไรอย่าง
พี่โอเดตอ่ะ มันอู้บ่หูเรื่องพี่สาว
ก็หูแล้วแต่กูแค่หูว่ามึงบอกว่าน้องรำคาญ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแต่เจ้าเนี่ย
มันอู้บอกหูเรื่องแล้วเรื่องอะไรอย่าง
เหตุการณ์แต่ เหตุการณ์แต่เจ้าน่ะโอ้มันอู้บ่หูเรื่องสักอย่าง
มันอย่าง แล้วมันเรื่องอะไรอย่าง มันเรื่องอะไรอย่างอ่ะ
ก็ปีบจะหูไปเนี่ยอย่างมาเดียวน่ะ
โห ก็เก้ามันเรื่องอะไรอย่างอะเก้าหัวทีอะหนึ่งมึงต้องบอกมากะเรื่องอันนี้เรื่องอันนั้นเรื่องแกงแค่เรื่องแกงผักกาดเรื่องตำน้ำพริกเรื่องตำส้มเรื่องอะไรอย่างอะ เฮ้ย
เฮ้ยทุกทุกวันนี้พี่อู้กับมันนี่พี่หูเรื่องห้องก่อพี่กับบ่เจ้หูเรื่องบ่เจ้กะ
ก็หูแล้วแต่กู
แล้วพี่จะมาถามน้องเนี่ยหยัง
กูถามมึงมึงว่าลำคาญอู้บ่หูเรื่องแล้วมันเรื่องอะไรอย่างที่มันอู้บ่หูเรื่อง
ก็มันอู้บ่หูเรื่อง
มึงว่าเหตุการณ์สดสดร้อนๆมาเจ้านี้มึงกูหันมึงเขานั่งกินกาแฟกินข้าวด้วยกันไปด้วยกันตึงวันและบ่หูเรื่องคือเรื่องอะไรอย่าง
มันอู้บ่หูเรื่อง
มาเดี๋ยวนี้เป็นว่ามึงอู้บ่หูเรื่องฮะมอเนาะเพราะว่ากูฟัง
ไผอู้บ่หูเรื่อง
ก็กูแค่หูว่าอีโอเดตบ่อู้บ่หูเรื่องแล้วมันเป็นเรื่องอะไรอย่าง
แล้วน้องถามพี่สาวนะอยู่ตึงมันตึงมื้อตึงวันน่ะพี่สาวมันอู้หูเรื่องห้องก่อนน้องถามกับพี่โอเดนมันอู้หูเรื่องก่อน
ก็มันจบมันเป็นเรื่องหูแล้วแต่ว่าบาเดียวเนี่ยมึงบอกว่ารำคาญมัน
พี่สาวเนี่ยมาถามใจตัวเก้าหั่นน่ะถามใจตัวเก้าหั่น
มันอู้บ่หูเรื่อง ก็แต่เจ้ามึงว่ามันอู้บ่หูเรื่องแล้วเรื่องอะไรอย่างอ่ะ
ถามใจตัวเก้าเหรอ
ที่มันอู้บ่หูเรื่อง เรื่องอะไรอย่าง
มันอู้หูเรื่องห้องก่อตึงวันเนี่ยพี่โอเดนอ่ะ
เรื่องอะไรอย่างที่มันอู้บ่หูเรื่อง
กับมันอู้บ่หูเรื่องนะกับพี่
พวกมึงก็อู้บ่หูเรื่องนี่ผมคนละเปิ้นถามว่าแต่เจ้าเนี่ยมันเรื่องอะไรอย่างเฮ้ยมึงก็อู้บ่หูเรื่องไอ้คนละ
พี่สาวนะอู้บ่หูเรื่อง
เฮ้ยมึงนะอู้บ่หูเรื่องกูถามว่าอีโอเดตอู้บ่หูเรื่องแต่เจ้าเรื่องอะไรอย่าง
ตัวนะกะอู้บ่หูเรื่องมาเดียวเนี่ย คือเปิ้นมันอู้บ่หูเรื่องมันอู้บ่หูเรื่องอย่างนั้นเข้าใจ
เออ ก็มันเรื่องอะไรอย่างอ่ะมันเรื่องอะไรอย่าง
พี่อย่างนั้นเข้าใจ
มันเรื่องอะไรอย่าง เนี่ย
พี่อย่างนั้นเข้าใจ
เรื่องอะไรอย่างอ่ะมึงมึงยังมาตอบเรื่องอะไรอย่างมึงยังมาตอบ
ถามก่อนนะ ก็เปิ้นอู้ว่า
มึงอ่ะอู้บ่หูเรื่อง
มันอู้บ่หูเรื่องมันอู้บ่หูเรื่อง
กูมาถามกูตึงมาถามมึงเขาละกำเนี่ยถามบีเดนภาอู้บ่หูเรื่องแล้วเรื่องอะไรอย่างบ่หูแล้วมึงบ่หู
ปีเนี่ยประเดี๋ยวนี้นะเริ่มจะอู้บ่หูเรื่องแล้วปีนะ
มึงนะอู้บ่หูเรื่อง
ปีนะ ปีนะอู้บ่หูเรื่อง
ถ้ามึงอู้หูเรื่องมึงต้องตอบว่าเรื่องอะไรอย่างเฮ้ย